เราไม่อาจปกปิดเรื่องนี้ไว้ได้แน่ๆเราควรไปกราบทูล ให้พระราชาทรงทราบ เขาสั่งให้ภรรยาอยู่เฝ้าบ้าน ตนเองรีบไปเข้าเฝ้าพระราชา พระราชาทรงอนุญาตให้เข้าเฝ้า มหาทุคตะ กราบทูลเรื่องรัตนะ7ประการ มีมากมายในเรือน ขอให้พระองค์ส่งคนไปขนมาเข้าคลังหลวง เถิดพระเจ้าข้า พระราชาทรงดำริว่า น่าอัศจรรย์ ทานที่เขาถวายแด่พระพุทธเจ้า ส่งผลแก่เขาในวันนี้แล้ว ตรัสถามว่า เจ้าจะให้เราทำอย่างไร ทูลว่า ขอจงส่งเกวียนไปสัก1,000 เล่ม ขนมาไว้ในวังเถิด